ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอ่ารางวัล Best Actress นะคะ ที่มอบให้กับแม็กกี้นะคะ ขอบคุณอ่าทั้งคณะกรรมการนะคะ ผู้ใหญ่ที่สนับสนุนทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแม็กกี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
มาครับน้องไม้สองรางวัล
ค่ะก็ ของมายนะคะก็ในมาในนามตัวแทนของซีรีส์ Love Me Again ด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทางกองทัพโปรดักชั่นนะคะ ขอบคุณทาง Asia Top Award นะคะ ที่มอบรางวัลนี้นะคะ ให้กับมายแล้วก็มิวนะคะ พวกเราก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ขอบคุณแฟนๆซีรีส์ทุกคนด้วยนะคะ
โอเคครับก็ขอบคุณงานนะครับ Asia Top Award นะครับที่ให้รางวัล Rising Star กับผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนแฟนๆทุกคนที่คอย support คอยสนับสนุนมาตลอด
ครับอัปเดตผลงานในช่วงนี้ให้กับแฟนๆได้ติดตามกันนิดนึงครับ
พี่แม็กกี้ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีถ่ายทำซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์ในช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ
ค่ะส่วนของมายนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์นะคะ เปิดกล้องเร็วๆนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็กำลังจะมี on air หนึ่งเรื่องเร็วๆนี้เช่นกันค่ะ
โอเคครับผมจะมีหนังเปิดกล้องนะครับเร็วๆนี้ แล้วก็มีเพลงนะครับฝากติดตามเพลงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ท้ายสุดและท้ายแล้วครับฝากงาน Asia Top Award สองพันยี่สิบสี่ ในปีต่อๆไปด้วยครับ
ตัวแทนเลยไหมคะพี่แม็กกี้ตัวแทนเลย
<laughs> โอเค
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะในปีหน้านะคะรับรองว่าปังกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็เราก็จะได้เอ่อเห็นนักแสดงนะคะ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นมาจากทั่วทั้งเอเชียเลยนะคะยังไงก็ฝากปีหน้าด้วยค่ะ
ค่ะ